สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพาทุกท่านนะครับไปอัปเดตทุเรียนที่ผมปลูกไว้ตอนนี้ เข้าเดือนที่เจ็ดนะครับไปดูสภาพของทุเรียนเจ็ดเดือนนะครับที่ผมปลูกไว้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะโตนะครับหรือว่ากำลังจะตาย นี่คือต้นแรกนะครับ ดูจากสภาพนะครับใบที่เขาแตกใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นจุดด้วย เกือบทุกใบนะครับเป็นจุดสีเหลืองนะครับแบบนี้ก็น่าจะเป็นพวก เชื้อรานะครับแล้วก็เป็นโรคนะเนี่ย ใบนี้เหมือนกันนะครับสภาพต้นก็ไม่ค่อยดี นะครับสำหรับทุเรียนเจ็ดเดือนนะนะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ แล้วก็อีกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นคู่นะครับเป็นทุเรียนเล็กเหมือนกันที่ผม ซื้อมาปลูกตอนแรก ปลูกต้นนี้ก่อนนะครับสภาพไม่ค่อยดี ผมก็เลยซื้ออีกต้นมาต้นเล็กนิดเดียว นะครับมาปลูกรวมกัน นะครับดูลักษณะใบนี่นี่เลยนะครับมีจุดนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย น่าจะเป็นโรคนั่นแหละครับแล้วก็เขาก็ยังมี มีแตกใบอ่อนใหม่นะครับไม่รู้ว่าแตกแบบนี้แตกเพื่อ อ่าจะอยู่รอดหรือว่าเขากำลังจะตายนะครับทั้งสองต้นเลยนี่ ก็คือสภาพไม่ค่อยดีทั้งสองต้น การปลูกทุเรียนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ ปลูกยากมากนะสำหรับผมนะเป็นพืชที่ถือว่า ปลูก ปลูกแล้วดูแลยากนะครับนะ ปลูกแล้วทำให้โตยากมากแต่เราก็อยากทดลองปลูกนะครับเพราะว่าเราก็ชอบปลูกอยู่แล้ว มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้สภาพก็ไม่แตกต่างจากนะครับต้นที่แล้วเนี่ยนะดูดูใบเหมือนกันเลยเป็นจุดนะครับใบเหลืองเป็นจุด แต่เขาก็แตกใบใหม่อยู่นะครับเนี่ยนี่ก็แตกใบใหม่นะ นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกัน ผมทดลองปลูกมา นี่เป็นปีที่สามนะครับ ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเลย ของปี ปีที่แล้วฝั่งโน้นนะก็ยัง ยังไม่โตนะครับ จะตายก็เหลืออยู่สามต้นนะ อายุสองปีเนี่ยต้นเล็กเหมือนกันเลย ประมาณเท่านี้แหละ นะครับ นี่ก็อีกเป็นอีกสองต้น เป็นต้นคู่นะครับ ต้นนี้จะตายผมก็เลยเอาอีกต้นนี้มาปลูกไว้นะครับ ไว้เสริมอีกนะกันนะครับ กันเหนียวไว้ก่อน มาดูต้นสุดท้ายกันบ้างนะครับ ต้นนี้ผมสแลนผมไม่ได้ออกนะ ผมกางเต็ม ส่วนอีก สามสี่ ต้นข้างหลังนี่ก็คือเอาออกครึ่งนึงนะครับ อ่า ต้นนี้ ใบเขียวนะครับ เขียวกว่าที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็ยังมีเหลืองแล้วก็เป็นจุดเนี่ย ดูใกล้ๆครับ นะครับ ต้นนี้ยังไม่แตกใบเลยนะครับ ก็ถือว่า ถือว่ายากนะครับ การปลูกทุเรียนเนี่ย ผมปลูกมา สองสาม ปี ก็ยัง ยังไม่โตนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะปลูกต่อไหมนะครับ เพราะว่ามันยากนะครับ มันดูแลยาก ปลูกอ่ะ ปลูกได้ แต่การดูแลค่อนข้างที่จะยากมาก เพราะเรานะครับ เราไม่เข้าใจนะครับ ว่าทุเรียน อ่า การที่ทุเรียนจะโตเนี่ย เราต้อง ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ต้องศึกษากันอีกเยอะนะครับ แต่ก็ทดลองปลูกนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆแหละนะครับ อ่า ก็ผมก็พาทุกคนนะครับ มาดูในส่วนของทุเรียนที่ปลูกไว้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม